ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GC Cast Gamer นะครับผม กับเกม Tom Clancy H.A.W.X นะครับผมไม่รู้มันอ่านยืดหรือเปล่า นะครับผมกลับมา เล่นกันนะครับผมจากเล่นเคยเล่นไปแล้ว ยังไม่เคยถ่ายเลยนะครับวันนี้เราจะมา free flight กันหรือขับเล่นนั่นเองครับ เอาละครับวันนี้เราจะมาสอนทฤษฎีความเร็วของ missile นะฮะ ที่ได้ข่าวว่า missile นี่เร็วยิ่งกว่าเครื่องบินนะครับวันนี้ผมจะมาทำลาย ข้อพิสูจน์นั้น นะครับผมโดยการนำเครื่องบินที่มีความเร็วค่อนข้างสูง นะฮะไป ขับ เพื่อที่จะทำลายสถิติตัวนั้นได้ข่าวว่าเนี่ย missile นี่ สามารถระเบิดได้แต่เราจะมีวิธีการหนีจาก missile เหล่านั้นอย่างไรบ้าง นะครับเราจะใช้ลำนี้นะครับในการขับ ใช้ นี่ดีกว่า นะครับกับ เครื่องบิน YA 23นะครับผม ขณะนี้ความสูง 500 ฟีตจากพื้น ความเร็วอยู่ที่ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วอยู่ที่ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราได้อยู่ศูนย์กลางอะไรไม่รู้ เรามาเปิดโหมด อะไรสักอย่างเขาเรียกนะฮะ เมื่อถึงความเร็วจุดหนึ่งแล้วก็ลองยิง missile มาลูกหนึ่งนะฮะ นี่ครับเราติดตามได้เลยนะครับไม่เชื่อนั่นเห็นไหมครับเครื่องบินผมไม่ทะลุโลกไปโน่น เอาครับ ขึ้นฟ้า ตีลังกาหนึ่งรอบโอ้โห โอ้ยตีไม่ได้นะฮะลำใหญ่ไป เปิด supersonic เลยทีเดียว แหม นี่ตีลังกายากมากนะ เรามี missile ที่สุดยอดไปเลย ยิงอย่างนี้เลย นะ ทำไมความรู้สึกเหมือนฝนจะตก งั้นเราดิ่งลงพื้นเลยดีกว่า ครับเปลี่ยนเป็นมองเดิมนะ ทำเกินไปแล้วโอ้ งัดขึ้นเลยทีเดียว ไปครับเอาขึ้นดีกว่านะครับผม ไม่ควรขับเครื่องบินใกล้น้ำนะครับเพราะมันจะทำให้เครื่องคุณตกได้เหมือนกัน นะครับ ลงน้ำไปเลย ตุ่ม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 ไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่ทำไมมีควันด้วยเนี่ยตกน้ำประตมไปซิแหม ความสูงจากพื้นดินอยู่ที่500 ฟีตนะครับผมที่ความเร็ว 2,895 2,900 แล้ว ที่เป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดที่มีอยู่ในคลังสินค้าของเรา คลังสินค้าเลยเหรอ เจ๋งไปเลย นะครับมาดูกันครับว่าพัน เครื่องบินหาย นี่ครับปิ้ว missile นี่ถอยห่างไปเลย ตันอยู่ที่ความเร็วสูงสุดน่าจะไม่เกิน 2,965 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อันนี้อยู่ที่ความสูงที่ต่ำลงเรื่อยๆเราจะเหินขึ้นฟ้ากัน นะครับมันจะสุดแค่นี้จริงๆนะครับ 2,900 เมื่อกี้เห็นแวบๆเป็น 2,900 เท่าไหร่ไม่รู้ นี่ครับประมาณนี้นะฮะนี่คือ top speed สูงสุดที่เครื่องบินจะสามารถทำได้แล้ว ยิงปืน missile ไป2ลูกแล้วมันก็ตามตูด ว้าว เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนนะจะเอารัศมีนะฮะ คำเตือนง่ายๆของเกมนี่คือห้ามออกจากรัศมีเป็นอันขาดไม่งั้นเครื่องของคุณจะถูกนับถอยหลังไป10 วิแล้วเครื่องคุณจะทำลายตัวเองนะครับผม ไม่มีอะไรให้ยิงเลยนะฮะเพราะไม่ได้เล่น mission mode เราก็เล่น flight mode free flight กันนะฮะ ซึ่งเป็นโหมดการขับ เล่นๆหัวๆนะฮะ ฝึกทักษะการขับนั่นเอง และทำไมเมฆเยอะจังเลยนะฮะ เอาไปกับช่างมันเรามาขับเล่นกันต่อ อันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ในขณะที่คุณกำลัง อยู่ในสนามรบนะฮะ ซึ่งมีวิธีอีกหนึ่งวิธีนะที่เราจะทำการหลบ missile ได้นั่นคือปล่อยครับว่าปล่อย flare ออกมานะฮะ เนี่ย flare ก็อยู่มานี่ครับนี่ครับคือ flare นะฮะ flare ก็จะมีข้อจำกัดของมัน ก็คือใช้ได้ไม่เท่าไหร่ นั่นเองนะฮะ แล้วทำไมต้องมาอยู่ท่านี้เนี่ย หมุน โอ้จะอ้วก ผมอยากขับแบบ Expert Mode อ่ะโอ้ มันขับอิสระมากเลย ก็มันยิงไปทีสองลูกแบบนี้ นี่ดีกว่า จุดเครื่องครับ แต่เยอะมากๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยติดสิโว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ แม่ นี่คือการขับแบบเงือบๆนะฮะคือไม่รู้ประสีภาษาในการขับนั่นเอง คือเล่น ไป engine brake นะฮะทำให้เครื่องสูญเสียกำลัง และทำให้เครื่องยนต์ดับนั่นเองนะ stealth mode นั่นเองหรือเรียกกันง่ายๆว่าขับอยู่ๆก็ stealth mode นะ ผมชอบกราฟิกของภาคแรกอยู่พอสมควรนะฮะคือถึงจะเป็นเกมเก่าแต่ภาพก็ค่อนข้างสวยอยู่ ในระดับหนึ่งเลย เป็นเกมเครื่องบินแบบ simulation ที่ค่อนข้างสุดยอดนะครับผมสำหรับ Tom Clancy Tom Clancy นี่การันตีเรื่องของเกมภาพสวยอยู่แล้วนะฮะ ถือว่าดี ทำออกมาดีเลยในสังกัด Ubisoft นั่นเอง นะฮะ ผมก็อยากขับเลียบน้ำอยู่แล้วนะแต่กลัวกลัวเลยวะ เด็ก คือแบบขับอย่างนี้นะโคตรหวาดกลัวเลยอะ ขึ้นกันดีกว่านะครับผม ครับเรามาดูกันว่าว่าจะขึ้นสูงสุดได้เท่าไหร่ จริงขึ้นเป็นกระสวยอวกาศเลย ที่ 7,000 8,000 ฟีต 9,000 ฟีตแล้วครับผม 10,000 แล้ว 11,000 12,000 13,000 14,000 15,000 แล้ว 16,000 ความเร็วเครื่องก็ drop ลงและ มันก็ตกลง นี่คือกำลังเครื่องที่ ขึ้นได้สูงสุดแล้วนั้น ที่ 16,000 ฟีตนะฮะทำให้เครื่องยนต์ของเรานั้น speed ตกนั่นเองเนี่ยครับดู ร่วงลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะฮะที่ ตั้งแต่ 15,500 ฟีตแล้วนะที่มันตกนะ ยังไม่ขึ้นแล้วที่ 15,900 นะฮะ พอมาตรงนี้ก็ มาเห็นได้ชัดนะฮะ ความสูงก็ลดลงไปด้วย เนี่ยพอดิ่งลงครับ สำหรับเครื่องบินทุกลำเลยนะเขาจะมีขีดจำกัดของตัวเองนะฮะเช่น Top Speed นะฮะ อย่างเช่นลำนี้นี่ที่บอกว่าเร็วที่สุดในเกมเพราะมันวิ่งได้เกือบ 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับผมแล้วก็ บรรจุไปด้วย missile หลายร้อยลูกเลยทีเดียว เป็น missile เพื่อสงครามโดยเฉพาะเลย นี่ฮะนี่ที่ 2,930 แล้วนะฮะ แล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับ speed แตะ 3,000 ไม่ 3,000 ครับ 2,999 โอ้โหก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายซะเหลือเกิน ก็ถือว่าเร็วมาก ในหมู่เครื่องบินปกตินะฮะ นี่คือมุมมองบุคคลที่1นะครับผม ติ้ว และอยู่แนวไหนอยู่ก็ไม่รู้ โอ้อยู่ในนี่แล้วมั้ง ไม่ใช่เว้ยเมื่อกี้หัวดิ่ง ครับเราไปดิ่งจุ่มพื้นงี้ดีกว่า เอาละครับผมว่านะการสอนการขับเครื่องบินนั้นเราพักไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้นะครับผมคลิปหน้านั้นเราจะมาขับเครื่องบินลำไหนกันก็ติดตามชมกันด้วยนะครับผม ฝากกด Subscribe Channel ผมด้วยนะฮะ ช่วยๆกันนะฮะติดตามกันเยอะๆนะฮะ แล้วสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เอาคุณดิ่งลงน้ำแม่งเลยจบคลิปแล้วจ้าย What the
だんだんリズム変わる。急いでよね、私のことを見てて。捕まえなくちゃ振り向かないわ。追いかけられたい。だけど言わない。だけど言えない。